รายได้เนี่ยต้องทัดเทียมกับอยู่ที่อิสราเอล ผมถามน้องนะครับที่วิดีโอคอลตอนที่อยู่อิสราเอลบอกว่าได้ได้เดือนเท่าไหร่นะครับก็คุณพ่อเขาก็บอกว่าได้เดือนนึงเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทแต่กลับมาเนี่ยนะครับก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยหาตลาดแรงงานมารองรับที่จะได้มีรายได้ทัดเทียมกับอิสราเอลแต่มีความปลอดภัยมากกว่าฉะนั้นเป็นไปได้หรือไม่ครับท่านนายกรัฐมนตรีครับที่เราจะ ให้แรงงานเหล่านี้เนี่ยไปอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งมีรายได้ที่ใกล้เคียงกับประเทศอิสราเอลแต่มีความปลอดภัยมากกว่าหรือถ้าไม่ได้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาลไทยนั้นจะให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยอย่างไรได้บ้างและมีนโยบายในการช่วยเหลือและรองรับแรงงานเหล่านี้อย่างไรบ้างขออนุญาตท่านประธานกราบเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามสุดท้ายครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ เรื่องสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ย จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สะเทือนใจสำหรับ ทั้งตัวผมเองแล้วก็ทางทั้งรัฐมนตรีทุกท่าน นะครับเรื่องที่เรา เรื่องที่เรามีปัญหาในการลำเลียง แรงงานกลับมา ที่ปัจจุบันเนี่ยมีการแจ้งเจตจำนงว่ามีประมาณ แปดพัน กว่าคนเนี่ย นำกลับเข้ามาแล้ว สี่พัน คนนะครับยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งซึ่ง ปัญหารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับการบริหารจัดการเนี่ยคือ เมื่อสัก สี่ห้า วันที่ผ่านมาเริ่มมีแรงงานที่เปลี่ยนใจ ไม่อยากกลับ นะครับเพราะว่าทางด้านนายจ้าง สัญญาว่าจะให้เงินเพิ่ม รวมถึงทั้งจะจ่ายเงินวันที่สิบ พฤศจิกายน ตรงนี้เนี่ยทำให้แรงงานเราเริ่มหวั่นไหวไม่ยอมกลับมาซึ่งอันนี้ถ้าเกิดคิดในมุมที่ลึกเนี่ยทางผมเองเนี่ยมีความสะเทือนใจ เพราะมันสะท้อนถึงปัญหา เศรษฐกิจ ของประเทศ สะท้อนถึงปัญหาความ ยากจน ของพี่น้องประชาชน ว่าโดยเฉพาะยิ่งหลายๆท่านมาจากภาค อีสานหรือว่าภาคหรือว่าจังหวัดราชบุรีที่ท่านสมาชิกทรงเกียรติได้กรุณายกตัวอย่างมาเนี่ย เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้คำนึงถึงโดยตลอด นะครับเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความสะเทือนใจอย่างมากว่า ทำไมเขาถึงต้องไปแลก ชีวิตด้วยเงินพิเศษอีก ห้าหมื่น แล้วต้องอยู่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายถึงวันที่สิบเดือนพฤศจิกายนซึ่ง เราเองเราทราบอยู่แล้วว่า สงครามนี้จะพัฒนาไปในความรุนแรงที่มันมากขึ้น รวมถึงทั้ง การปฏิบัติการภาคพื้นดินที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ จะนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างมโหฬาร ก็สะท้อนถึงเห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจ ของประเทศ ซึ่ง ก็ต้องพูดนะครับว่านโยบายเศรษฐกิจการเงินการคลังทั้งหลายของเราเนี่ย จริงๆแล้วก็ต้อง ตอบโจทย์ ความต้องการของ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน นะครับเรื่องนี้ รัฐบาลเราไม่ได้นิ่งนอนใจ เรื่องของการที่เราจะ ใช้แผนซ้อนแผนใช้คำนี้แล้วกันว่าแรงงานทางด้านอิสราเอลก็พยายามจะยื้อให้แรงงานเราอยู่ แล้วก็นำมาซึ่งความเสี่ยงเนี่ยนะครับเมื่อกี้ท่านท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็คงให้ให้คำแนะนำมาแล้วว่า ลองดูซิว่าที่ที่ซาอุดีอาระเบียเองเนี่ยก็ให้ ค่าจ้างซึ่งสูงซึ่งก็ขอกราบขอบพระคุณที่ให้ข้อแนะนำมาเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องไปติดต่อ นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด ตอนนี้ทำอะไรได้ต้องทำก่อน เมื่อวานนี้ทางรัฐมนตรีช่วยทั้งท่านท่านกฤษดากับท่านจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังก็ได้มีการช่วยเสนอ ข้อคิดมาว่า แรงงานที่ไปอยู่เนี่ย บางคนไม่ได้ไม่ได้ไปฟรีก่อนไปก็ต้องจ่ายเงินอาจจะเป็นหนี้ ประมาณแสนถึงแสนห้าเพื่อที่จะให้กับนายหน้าที่ต้องนำเขาไป ทำงานในต่างประเทศ ตรงนี้ ก็ทางท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านก็ได้ช่วยช่วยประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ว่าอาจจะมีการให้สินเชื่อพิเศษ นะครับในมูลค่าไม่เกินแสนห้าเพื่อที่จะกลับมาเถอะเอาเงินตรงนี้ไปใช้เขา แล้วก็อาจจะมีการผ่อนจ่ายระยะยาว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทซึ่งก็น่าจะเป็นแรงจูงใจได้ เมื่อกี้ทางก็คุยกับทางด้านกระทรวงแรงงานเองก็จะมีแพ็กเกจพิเศษที่จะมาช่วยเสริมเพื่อจะดึงแรงงาน เหล่านั้นให้กลับมาให้ได้เร็วๆที่สุด ยืนยันนะครับว่า ตัวเลขเนี่ยเราพยายามทำเต็มที่เพื่อที่จะ บริหารจัดการให้ เพื่อน พนักงานแรงงานทั้งหลายที่ทำงานอยู่ กลับมาได้โดยเร็ว ไม่อยากให้ต้องคำนึงถึงเรื่องเงิน แต่ว่าอย่างอย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าเราเองเราก็หลายๆท่านที่นี่อยู่ก็ไม่ได้ขัดสนเรื่อง กำลังทรัพย์แต่ว่าแรงงานของเราน่าสงสารครับ ตรงนี้เราเองเราต้องช่วยเหลืออย่างเต็มที่และรัฐบาลก็ต้องเยียวยาไม่ว่าจะเป็นหาแรงงานใหม่ให้ที่ซาอุดิอาระเบียอย่างที่ท่านสมาชิกทรงเกียรติได้ได้ทรงแนะนำมานะครับก็มีเรื่องอื่นที่เราจะต้องพยายามช่วยเหลือกันท่านรัฐมนตรีเกษตรเองท่านธรรมนัสเองก็พยายามจะช่วยเหลือ หาแรงงาน หาแรงงานให้ใหม่เพราะว่าแรงงานที่มาจากอิสราเอลนี่เป็นแรงที่เป็นแรงงานที่มีคุณภาพสามารถมี รายได้ประจำหรือรายได้รายวันที่ มีมีอัตราที่สูงกว่าปกติ ตรงนี้เราทำเต็มที่ครับเราพยายามที่จะ ที่จะนำ แรงงานไทยกลับมาโดยเร็วที่สุดก็มีการพูดคุยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วในเบื้องต้นกับกษัตริย์โอมานกับทั้งท่านมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียเองว่าขอเหอะ เมื่อสองวันก่อนก็มีประชุมสุดยอดที่ไคโรนะครับก็ให้ท่านไปช่วยเจรจาให้ทางฝ่ายมั่นความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวานนี้ผมก็ มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารบกซึ่งก็มีการส่งหน่วยกำลังเข้าไป เพื่อมีการต่อรองนะครับช่วยลำเลียงทางด้านโลจิสติกนะครับไม่ได้หยุดยั้งครับเราใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่ให้แรงงานของเรากลับบ้านมา โดยปลอดภัยครับ แต่ว่าปัญหาพื้นฐานจริงๆก็ต้องแก้ คือปัญหาเรื่องเศรษฐฐานะ ของของของคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ยืนยันครับว่าเราจะต้องยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก็ถือว่าจบกระทู้ถามสดด้วยวาจา กระทู้ที่สองนะครับต่อไปกระทู้